คุชชั่นใน TikTok คือมีเยอะมากนะแบบรีวิวเท่าไหร่ก็ไม่หมด คุชชั่นตัวนี้นะคะ ถูกมากบิ๊กซื้อมาในราคาแค่ 159 บาท คืออยากจะบอกว่าคุชชั่นตัวเนี้ยบิ๊กหารีวิวคือยากมาก เฮ้ยปกปิดดีนะอ๋อ คือไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือคุชชั่นราคา 159 บาทผลลัพธ์มันค่อนข้างแบบตลับคือปิดแน่น คุชชั่นที่ดีต้องปิดแน่น สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ อยากจะบอกว่าคุชชั่นใน TikTok คือมีเยอะมากนะแบบรีวิวเท่าไหร่ก็ไม่หมด และวันนี้บิ๊กก็จะมารีวิวคุชชั่นใน TikTok อีกเหมือนเดิมนะคะคอนเทนต์คุชชั่นใน TikTok ก็จะเยอะนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้ วันนี้เราอยู่กับแบรนด์นี้นะคะแบรนด์ KORich มีใครรู้จักหรือคุ้นชื่อบ้าง คือคุชชั่นตัวนี้นะคะ ก่อนหน้านี้แล้วเขาจะทำเป็นตลับรูปทรงที่เหมือนแบบเป็นผ้ากำมะหยี่อะแล้วเขาก็ปรับ packaging ใหม่นะคะ กลายเป็นแบบนี้นะ วันนี้เราอยู่กับ KORich Glow Skin Cushion นะคะ สีที่อยู่ในมือบิ๊กคือเบอร์ 01 Light เขามีให้เลือกแค่ 2 สีนะคะ สรรพคุณต่างๆ ความรู้อะไรเกี่ยวกับน้องเขาคือไม่มีเลยนะคะ เหมือนเท่าที่บิ๊กไปดูมาตามแบบเพจหรือร้านที่เขาวางขายอะ่ะ มันไม่ได้ใส่ information ว่าเขาเคลมเรื่องอะไร เขาแบบเด่นเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็แบบมีแค่แบบชื่อแบรนด์ มีสินค้า มีสวอตสีแค่นี้คือจบเลยนะคะ วันนี้เราก็มาลองใช้แล้วก็พูดตามความรู้สึกแล้วกันเนอะว่าใช้คุชชั่น KORich แล้วจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนค่ะกด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่น KORich จะเป็นอย่างคุชชั่นตัวนี้นะคะ ถูกมากบิ๊กซื้อมาในราคาแค่ 159 บาท ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงก็มาลุ้นกัน นี่ตลับเขาจะเป็นตลับแดงๆแบบนี้เลยนะคะ แดงสดแดงไหนนะ เปิดเข้ามาก็เจอกับกระจกเจอพับ คุชชั่นเขาก็โอเคนะคะ ไม่ได้แย่แต่ก็แบบไม่ได้แข็งอะ่ะ คือถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เจอเนื้อคุชชั่นแบบนี้นะ คือเขาบอกว่าชื่อ Glow Skin ใช่ไหม แต่พอบิ๊กได้ลองแล้วอ่ะ มันไม่ได้ glow ขนาดนั้น เดี๋ยว finish จะเป็นประมาณไหน ได้ผลลัพธ์ยังไง เรามาลองใช้กันเลยค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น texture หน้าของบิ๊กนะ ก็มีรอยเหมือนเดิม คือกลัวมากว่าคลิปนี้มันจะสั้น เพราะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะหนึ่งคือสรรพคุณก็ไม่ได้พูดแล้วนะ แล้วก็แบบลองใช้เลยมันต้องสั้นมากๆ ก็มาดูกันมาลุ้นกัน คืออยากจะบอกว่าคุชชั่นตัวเนี้ยบิ๊กหารีวิวคือยากมาก คือเคยมีเพื่อนๆมาขอให้บิ๊กรีวิวนะคะ แต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็น packaging เก่าแล้วแบบ มันดูไม่น่าใช้ แต่พอเขาทำเป็นแบบนี้แล้วมันดูแบบดูน่าใช้มากขึ้นนะ คือเท่าที่บิ๊กดูอ่ะไม่มีใครหยิบมารีวิวเลยนะ คือคนที่พูดถึงแล้วก็รีวิวอ่ะมีแค่คนเดียวก็คือแม่ค้าหรือว่าเจ้าของแบรนด์ที่เขาทำแบรนด์ KORich นี้ขึ้นมานะคะ วันนี้บิ๊กก็จะมาแบบลองใช้ให้เพื่อนดูเลย สภาพผิวบิ๊กก็ตอนนี้เป็นผิวผสมค่อนไปทางมันมากนะคะ มาดูว่าคุชชั่น KORich Glow Skin ตัวนี้นะ มันจะเลิศหรือเปล่าคุมมันเลิศไหมนะ คุมมันดีหรือเปล่า ลองใช้กันเลย กดขึ้นมาได้ประมาณนี้บิ๊กขอวนตรงนี้หน่อยแล้วก็ ตบไปที่หน้าเฮ้ยเนื้อดีนะะดูการปกปิด ดูการปกปิดรอยตรงนี้นะ ปกปิดดีนะ ปกปิดดีเลย รอยแดงเนี่ยตบแป๊บๆครึ่งหน้า เนียนสวย ลงไปแล้วครึ่งหน้าค่ะ before and after นี่คือผลลัพธ์ของคุชชั่น KORich นะคะจะบอกว่าสิ่งที่บิ๊กชอบอย่างแรกเลยคือเนื้อมันบางเบาแต่ว่าเนี่ยมันให้งานผิวที่จึ้งอยู่นะปกปิดคือกริบเกือบจะ full coverage ได้เลยนะคะหน้านี้ไม่มีคอนซีลเลอร์เลยและ finish ที่ได้อะมันจะมีความเหมือนเล่นแสงบริเวณแบบจุดตกกระทบจุดโหนกแก้มนิดนึงนะไม่ได้แบบ matte ซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ดูแบบดูเปียกดูแบบฉ่ำๆไม่สบายผิวหรือว่าไม่น่าจะรอดในกับประเทศไทยนะคะเรียกว่า finish ประมาณเนี้ย น่าจะรอดแล้วก็แบบดีเลย การเบลอรูขุมขนก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะเนี่ยรูขุมขนหน้าแก้มคือแบบหายรูหลุมสิวก็ดูตื้นขึ้นเลยนะ คือไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือคุชชั่นราคา159 บาทผลลัพธ์มันค่อนข้างแบบ จึ้งอยู่นะผลลัพธ์แบบลงครั้งแรกที่แบบบนหน้ามันจึ้งเลยแต่ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันยาวๆเนาะว่าท้ายวันจะหยือจะหย่าไหมจะรอดหรือเปล่าคุมมันเป็นไงติดทนมากน้อยแค่ไหนนะคะเท่าที่ลงตอนนี้ก็คือดีประทับใจเสียอย่างเดียวมันมีแค่2สีนะซึ่งส่วนตัวบิ๊กใช้เบอร์01ก็ได้หน้าผ่องประมาณนี้อาจจะแบบขาวคอนิดนึงแต่แต่งหน้าใดๆแล้วน่าจะร่วมงานกันได้มากขึ้นนะดีเลยเนี่ยผลลัพธ์คือโอเคเลยมาลงอีกข้างหนึ่งกันนี่ก็จะแบบแถบๆตรงนี้นิดนึงอ่ะมาดู การปกปิดด้านนี้ทีหนึ่งอ่ะขี้แมงวันบิ๊กตรงนี้ ปิดไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยปิดขี้แมงวันตรงแก้มบิ๊กไปได้ดีเลยนะมาดูรอยสิวตรงนี้ออกนะปกปิดรอยสิวโอเคเลยนะแต่ตรงนี้จะเป็นสิวมันจะมีความแบบนูนๆนิดนึงแต่ความแบบดำอะไรเอ่ยใดก็ปิดไปได้ดีเลยนี่ก็ปกปิดเขาดี มันแบบไม่ได้บางเบาอ่ะคือเนื้อมันบางเบาแต่การปกปิดไม่ได้บางเบานะ เนื้อค่อนข้างแบบซึบแล้วก็ลงไปที่หน้าแบบกลืนอะไม่ได้แบบดูกองๆลอยๆหนาๆบิ๊กชอบเนื้อชอบ finish ชอบการปกปิดของเขานะมันแบบโอเคดีเลยอะหน้าเนียนเลยสองด้าน เอาจริงใครที่แบบหน้าไม่ได้มันมากนะคะลงแบบนี้ไม่เซ็ตแป้งต่ออย่างได้นะเพราะ finish จริงๆของผิวอะมันจะเป็นความ matte มันจะมีความแบบ วาวๆแค่บริเวณที่เป็นจุดตกกระทบนะคะ แต่ skin ทั่วไปอะ finish ทั่วหน้ามันคือความ matte ไม่เซ็ตแป้งก็ยังได้แต่ตามธรรมเนียมช่องเราก็เซ็ตซะหน่อยนะเป็นพิธี แล้วช่วงนี้หน้าบิ๊กก็ค่อนข้างมันเป็นพิเศษผลลัพธ์สองด้าน cushion KORich ปังอยู่นะ ว่าไม่ได้หน้าเนียนอยู่นะเนี่ยหน้าเนียนดีเลยนะ159 บาทจริงไหมได้กำไรหรือเปล่าเพราะว่าตลับ packaging เอยใดก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะอาจจะไม่ได้แบบอุ๊ยดูแปลกใหม่ดูล้ำยุคล้ำสมัยแต่ก็ถือว่าเป็น cushion ที่ นี่ใช้งานได้จริง ตลับคือปิดแน่น คุชชั่นที่ดีต้องปิดแน่น เพราะว่าถ้าปิดไม่แน่นอะคุชชั่นมันจะระเหยระเหิดทำให้มันแห้งเร็ว อายุการใช้งานก็จะลดลงนะคะ แต่ตัวนี้คือแบบปิดดี พับก็ถือว่าใช้งานร่วมกับเนื้อคุชชั่นได้ ดีเลย ผิวที่ลงด้วยพับคุชชั่นที่เขาให้มาก็ไม่ได้แย่ไม่ได้มีปัญหานะคะทำให้ได้หน้าเนียนแบบนี้ ภาพรวมตอนนี้คือแบบดีประทับใจให้ผ่าน แต่จะให้ผ่านแบบ 100 คะแนนไหมก็เดี๋ยวมาดูตอนเย็นอีกทีนึงนะคะบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยนี่ ว่าไม่ได้นะงานผิวสวยมากจากคุชชั่นโกลิตลับแดงนี้เลย 159 บาท แต่ 159 บาทนี้มันจะคุ้มเกินคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีก 10 ชั่วโมงค่ะบิ๊กมีสวอตสีทิ้งไว้ อันนี้เป็นสีที่แบบลงตั้งแต่ตอนแรกนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขามีความแบบความ drop การเซ็ตตัวเอยใดแล้วสีจะเข้มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ มาดูกัน ก็ประมาณหนึ่งเลยนะนี่ อันนี้เพิ่งลง อันนี้ลงทิ้งไว้แล้ว ตอนแรกมันจะมีความแบบเหมือนขาวๆอมเหลืองหน่อย แต่พอเซ็ตตัวแล้วอ่ะมันจะเป็นสีเนื้อมากขึ้น มีความเจือชมพูมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:36 นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันทีหนึ่งตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวก็ถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆด้วยว่าหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะ ผ่านไปแล้ว 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง น่าจะมันมากขึ้นแบบยังไงต้องมาติดตามชม เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 17:36 นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง วันนี้เราใช้คุชชั่นโกลิตนะคะ 10 ชั่วโมงแล้วเป็นไงบ้าง ส่วนตัวบิ๊กว่าความมันที่มีออกมาถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ การคุมมันคือค่อนข้างดีเลยนะ แต่ถ้าซูมดูใกล้ๆ มันจะมีอาการแบบผิวไม่สวยอยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆนะคะ ซึ่งบิ๊กมองว่าถ้าเขาสามารถแบบ ตรงเนี้ยสวยกว่านี้มันจะเลิศมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ราคา 159 บาทเนอะเอาอะไรกับน้องเขามาบิ๊กว่าผลลัพธ์ประมาณนี้กับ 10 ชั่วโมงถือว่าจึ้งเลยนะ ตรงเนี้ยถ้าซับหน้าบิ๊กว่าก็น่าจะดีขึ้น หรือว่าเติมคุชชั่นระหว่างวันก็น่าจะแบบทำให้ผิวดูเป๊ะดูสวยมากขึ้นได้นะ ตลอด 10 ชั่วโมงกับคุชชั่นโกลิตบิ๊กว่าโอเคเลยไม่ได้แย่นะคะ กับราคาที่แบบ 159 บาทนะแกตลับแบบสวยงามดี ไม่ก้องแกงพับก็ใช้งานได้เลิศนะเนื้อคุชชั่นก็แบบจุกๆล้นๆเลย ประทับใจเดี๋ยวมาซับหน้าด้วยทิชชู่กันนะว่าจะเป็นยังไง ซับหน้าไปแล้วนะคะ ก็ได้หน้าประมาณนี้บิ๊กว่าโอเคเลยนะ และไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษด้วย ถือว่าหน้ายังเนียนยังแน่นอยู่เหมือนตอนเช้านะคะนี่ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงถือว่าจึ้งเลยนะ กับ cushion ราคาแค่ 159 บาท คือถูกเกินถูกมาก แล้วมีหลุดติดทิชชู่มาเท่านี้ไม่มากไม่น้อยอยู่ในเกณฑ์ปกติทั่วไปนะคะ ปังเกินอ่ะคุชชั่น KORich โอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น KORich Glow Skin Cushion นะคะ แต่ละจุดวิให้คะแนนยังไงบ้าง 1 เรื่องการปกปิดนะคะ ตัวนี้คือปกปิดดีมาก medium เกือบ full coverage cushion ได้เลยนะคะ การปกปิดคือจึ้งตบตบไปปุ๊บรอยต่างๆ คือหายเนียนกริบนะคะ รอยดำรอยแดง รอยแผลเป็นจากแมวข่วนน่ะก็ปิดไปได้นะคะ การปกปิดตัวนี้คือดีคือเลิศเกินนะคะ ไม่มีคอนซีลเลอร์บนหน้าเหมือนเดิม จบด้วยน้องคุชชั่น KORich ตัวเดียวนะคะคะแนนการปกปิดของคุชชั่น KORich เอาไปเลยค่ะ 9.5 เต็ม 10 2 ความบางเบานะคะ ถึงการปกปิดจะจึ้งแต่เนื้อก็บางเบา มันเป็นเนื้อคุชชั่นที่แบบเป็นเนื้อคุชชั่นสมัยใหม่อะไม่ได้ดูหนาๆเตอะๆกองๆลอยๆ เนื้อค่อนข้างซึบแล้วก็เป็นธรรมชาติบางเบาดีนะคะคะแนนความบางเบาของคุชชั่นน้องคนนี้ก็ต้อง 10 เต็ม 10 ค่ะ 3. ความติดทนนะคะนี่ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง เจอการใช้ชีวิตต่างๆ ในชีวิตประจำวันทั่วไปของบิ๊กนะคะ ถือว่าสอบผ่านในเรื่องความติดทนเลย ไม่มีส่วนไหนที่มันหลุดเป็นพิเศษหน่อยแก 10 ชั่วโมงแล้วอะซับหน้าด้วยทิชชู่ก็มีออกมาค่อนข้างน้อย ไม่ใช่เล่นๆในเรื่องของการติดทนนะ ก็ต้องให้คะแนนที่ 10 เต็ม 10 ค่ะ 4. การควบคุมความมันนะบิ๊กชอบคุชชั่นตัวนี้ในการควบคุมความมันอะคือถ้าคุชชั่นตัวไหนมันควบคุมความมันได้ไม่เลิศเพื่อนๆจะรู้ว่าความมันที่มีก่อนจะซับหน้ามันต้องเยอะกว่านี้ มันต้องดู dewy เกินอะแต่ตัวเนี้ยบิ๊กถือว่ามันค่อนข้าง dewy กำลังพอดีไม่ได้ดูเกินจนเกินไปนะคะ ความมันบนใบหน้าที่ผลิตออกมา มันทำให้เป็นแบบ glow skin ที่แท้เนาะคือจะบอกว่าคุชชั่น glow skin อ่ะมันก็ต้องมีความแบบความฉ่ำบ้าง แล้วความมันที่มีออกมาตอน 10 ชั่วโมงอ่ะมันก็แบบ glow skin จริงๆ ไม่ได้ดูเมือก ดูหน้าเอือดดูหน้าล้านะคะ ตัวเนี้ยบิ๊กว่าคุมมันค่อนข้างโอเคเลยนะคะแนนการคุมมันของคุชชั่น KORich ไปให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 ในเรื่องของความผิวสวย ตัวเนี้ย finish หลังลงคือดีมากให้การเบลอรูขุมขนที่ดีนะคะ รูหลุมสิวรูขุมขนคือหายกริบ finish ก็เป็นแบบ matte แต่มีความแบบเล่นแสง glow skin แบบนิดๆนะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงนะคะ ก็ไม่มีอาการที่แบบคุชชั่น drop เพิ่มระหว่างวันนะบิ๊กว่าเนี่ยพอตกเย็นไปแล้วหน้ายังถือว่าผ่องดีเลย อาจจะด้วยบิ๊กเลือกเบอร์ 01 ซึ่งมีความขาวกว่าหน้านิดนึงตอนลงนะคะ แต่พอเซ็ตไปที่ผิวแล้วบิ๊กว่าเนี่ยก็ให้หน้าที่ดูหน้าผ่องหน้า bright ไม่ได้ดูเทาไม่ได้ดูลอยนะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มีอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆ ไม่ได้เยอะจนเกินไป แต่ถ้าลดอาการเป็นคราบผิวไม่สวยได้อะก็จะเลิศก็จะปังมาก บวกลบคูณหารแล้วนะคะ ในส่วนของคะแนนความผิวสวยคุชชั่น KORich ให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนค่ะ มารีวิวให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ขอมากับคุชชั่น KORich คือมีเพื่อนๆขอมาตั้งแต่เป็น packaging เดิมนะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยน packaging ใหม่แล้วเป็นตลับทรงกลมแบบนี้นะคะ ดูแบบหรูหรามากขึ้น อันเดิมมันจะติดความแบบแก๊สกี้มารุกี้หน่อย อันนี้มันจะมีความแบบทันสมัย modern นำ19อะไรแบบนี้นะคะ ราคาแค่ 159 บาทนะแกมันแบบมีอะไรต้องติไหม คือถ้าจะติอย่างเดียวก็คือเรื่องสีมีแค่ 2 สีเองนะคะ สี 01 กับ 02 ซึ่งใคร สีผิวประมาณ Big NC15 อยากได้หน้าที่มันดูผ่อง ดูแบบมีความหน้า bright หน่อยก็เบอร์ 01 ได้นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวบิ๊กทิ้งลิงก์ affiliate มาให้ด้านล่างนะคะ ไปกดตามกันได้บิ๊กว่าเป็นอีกหนึ่ง cushion ราคาเบาๆอ่ะน้องๆนักศึกษาที่ on budget น่ะอยากได้ cushion ที่มันราคาไม่แพงแต่ว่าคุณภาพยังเลิศอยู่ 10 ชั่วโมงหน้ายังดูสวยดีอยู่ คุชชั่น KORich คือตอบโจทย์นะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย